สวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
หนูอยู่ไหนคะ
อ่า สตาร์อิน
เออ อันนั้นโรงแรมเก่าแล้วลูก ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วลีโอนาร์โด
อ่าฮะ อยู่นะดู
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักของเราแล้วป้าปา
ดีมากมาโฮชินแดงที่เปิดไป ป้าปา
ป้าป่าไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรามาถึงที่พักกันแล้วนะคะ
บ๊าย
แต่ว่าถึงก่อนเที่ยง
คิบะโอโอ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 
เราก็สามารถเช็คอินเข้าที่พักได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาเช็คประวัติแล้ว ประวัติของพวกเราก็คือเป็นลูกค้าที่มาพักที่นี่บ่อยมาก เขาเจ้าก็เลยให้เขามาก่อนเวลานะคะ ปกติเช็คอินบ่ได้เวลานี้นะคะ พี่น้อง ตอนนี้ป๊าป๊าออกไปทำงานแล้วไปประชุมประมาณ2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับเนาะ
อือฮึ
แม่จ๋าจะชวนอเล็กออกไปหาเดินเล่นแถวๆนี้แหละ แถวสถานีรถไฟเนาะแต่ว่าข้างนอกฝนตกค่ะพี่น้องตอนนี้เนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งสักพักถ้าฝนหยุดตกจะไปหาย่างเล่นเบิ่งของนู่นนี่นั่นกันแถวนี้นะคะ รอป๊าป๊ากลับมาตอนเย็นเราจะได้ไป
อือฮึ เดวิด
คริสต์มาส
เดวิด
อะไรนะ market ไปตลาดคริสต์มาสกันค่ะตอนเย็น
อือฮึ
โอเค
โอเค
เอามาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
I got it.
การ์ดเอาออกมายัง
Yeah.
โอเค ห้องนี้ว่ะ
อ่าฮะ This our ของ
เอาห้อง
อือฮึ
โอเค ในระหว่างที่รอเวลาพ่อบ้านเพิ่นเลิกงานนะคะ แม่จ๋าก็จะพาน้องอเล็กเพิ่นออกไปหาย่างเล่นค่ะพี่น้อง ซึ่งฝั่งตรงข้ามที่โรงแรมที่พักของเราก็จะเป็นสถานีรถไฟ มีร้านอาหาร มีร้านช้อปปิ้งค่ะ ดึงดึงดึง เอามาแล้ว และตอนนี้เราก็อยู่ในสถานีรถไฟนะคะย่างช้อปปิ้งกันสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เมื่อยเหงื่อแตกแล้วน้องอเล็กว่าหิว เดี๋ยวเราจะซื้อของกินแล้วก็กลับเข้าที่พักกันค่ะ
What a small one.
อือฮึ
Can I say yeah?
มาเห็นประเภทเส้นประเภทมาม่าอยากกินอีกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวซื้อไปต้มอยู่ในห้องค่ะ
No. No.
ฮะ
No.
อ่ะโซ
No. No. No.
อักโซ คิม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 
อ้าว อ้าว
What happened?
Huh? Someone go first
คิมคือเมื่อกี้ย่างถอยหน้าถอยหลังอยู่ค่ะพี่น้องประตูเปิดอัตโนมัติ แต่ว่าเขาบ่เปิดให้เฮาค่ะ เป็นบ่อยมากๆจักว่าเป็นหยังนะคะบ่ค่อยเปิดให้ ฮัลโหลฮัลโหล
No.
ร้อนมากเลยไปช้อปปิ้งพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน ใส่เสื้อตัวหนึ่งเสื้อกล้ามแล้วก็เสื้ออันนี้ ฮ้อนแห้งเหงื่อแตกเหงื่อแตนน้องอเล็กกับพ่อน้องอเล็ก ที่นี่ประมาณ5-6 องศา แต่ว่าฮ้อนฮ้อนกว่าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง โอ้ ฝนตกค่ะข้างนอก โอเค ไปช้อปปิ้งกลับมาแล้ว เข้ามารออยู่ในห้อง เดี๋ยวป๊าป๊าก็เลิกงานกลับมานะคะ แล้วค่อยออกไปตลาดคริสต์มาสกัน ถ้าฝนตกก็เดี๋ยวเปลี่ยนใจยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปต้มมาม่าให้น้องอเล็กกินถ่าป๊าป๊าเพราะว่าเขามีเวลาอีกสักประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะกลับมาแล้วนะคะ โอเค อือฮึเอาดึง อ้าว โอเค อย่าถอดเสื้อผ้าก่อนลูก โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน มาถึงฟ้าวถอดเสื้อเลยพี่น้องเสื้อเปียก <laughs> ใช่ไหมหนู ร้อนไหมเวียนนา
Mhm.
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยแม่จ๋าเองก็ใส่เสื้อกล้ามแบบนี้แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวไหมพรมนะคะนี่ แค่นี้เอง แล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตข้างนอกพี่น้องเอ้ยออกไปย่างข้างนอกฮ้อนแฮงเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินมาม่าต้มมาม่าให้
Where's Gabel?
อันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟนะคะ ช้อนอยู่นี่ เอาสุกแล้วมั้งลูก
Mommy Gabel.
อือฮึ
Where?
โอเค เสร็จแล้ว
Miss Gabel. Gabel.
กาไปหนูเอาไปไว้ตรงไหน เมื่อกี้หนูเอาวางไว้ตรงไหนล่ะ ส้อมเพิ่น ถามหาส้อม
Leave it here, baby, because I me here.
หืม
Leave it here before.
หนูต้องวางไว้ที่ไหนสักที่นั่นแหละ หาดู อยู่ตรงไหนสักที่นั่นแหละ
I put it nowhere.
ครั้งนี้เราจะอยู่เวียนนากัน2มื้อค่ะพี่น้อง และถ้าเกิดว่าโชคดีฝนบ่ตกมื้อแลงเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปย่างเบิ่งตลาดคริสต์มาสกันค่ะ แต่ว่าปีนี้เราจะลองไปหม่องใหม่นะคะ จะบ่ไปที่เคยไปในทุกๆปีค่ะพี่น้อง แต่คิดว่าทุกๆที่ที่เขาเจ้าประดับไฟก็คือว่าจะสวยงามหมดค่ะ <laughs> อร่อยไหมลูก เอาอีกไหมมาต้มให้
Mhm.
เอาอีกเหรอ
Mhm.
ไม่เอาแล้วมั้ง เดี๋ยวไม่ทันป๊าป๊าจะมาละ
Bitte.
ก็เดี๋ยวจะไปกินร้านอาหารหนูจะกินได้ไหมล่ะ ร้านอาหารเขามีแต่ถ้วยใหญ่ๆหนูจะกินอะไรกินหมดไหม เดี๋ยวกินไม่หมด กินแค่นี้แหละ
Don't want to go at the shop cause then
อือฮะ
night then don't want to go then want higher.
เอาป๊าป๊าจะพาไปดูตลาดคริสต์มาสถ้าฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็เดี๋ยวไปกินอาหารตรงนี้แหละ ร้านอาหารใกล้ๆนี่ เนาะ
Yeah, but
อือฮึถ้าหนูกินอีกไม่ทันนะนี่เพราะว่าอีก5
bitte.
นาทีป๊าป๊าก็จะมาละ
Bitte one here.
โอ้รอก่อนเดี๋ยวกลับมาจากข้างนอกค่อยกินมามากลัวหนูไม่ต้องกลัวเลยเยอะแยะเลยมาม่าเราเนี่ยนี่ถ้าหมดเดี๋ยวไปซื้อให้อีกร้านอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีร้านขายของไทยเยอะแยะ
Yeah, but I want here.
เออเดี๋ยวป๊าป๊าก็ติ้งหน่องติ้งหน่องเอา
Bitte.
ดูไปล้างปากออกกินน้ำกินอะไรก่อนไป ไปข้างนอกก็ได้กางเกงยีนมา2ตัวกางเกงเอวสูง เอว27กับ28ซื้อมา2ใส่ค่ะกางเกงยีน2ตัว เอายกถ้วยสดละทางนู้น <laughs>
สวัสดีครับมา
ตากล้องของแม่จ๋าในมื้อนี้นะคะน้องอเล็กค่ะพี่น้อง ตอนนี้ป๊าป๊าก็กลับมาแล้วนะคะ และกำลังไปเอาของมาให้คือแบบมีเพื่อนเพิ่นฝากพรมนะคะ มาให้ลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นเรียนอยู่ที่เวียนนานี่แหละแล้วก็เฮ็ดงานอยู่นี่นะคะ เพิ่นฝากพรมมาเนาะก็เดี๋ยวเพิ่นกำลังมาเอาค่ะพี่น้อง
จุ๊บมามาก่อนนะมา
เป็นนก
Na super
พอแล้ว ตอนนี้บรรยากาศด้านนอกก็คือว่าฝนบ่ตกแล้วค่ะพี่น้องเฮาก็โชคดีมากๆ หลังจากที่นัดเอาของฝากให้เพิ่นแล้วก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเฮาจะไปต่อกันที่ตลาดคริสต์มาสนะคะ ซึ่งไปเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดแน่เนาะเพราะว่าปีนี้เฮากะว่าจะไปหม้องใหม่ๆที่ยังบ่ทันเคยไปค่ะ
Wird 100 km/h, oder?
และตอนนี้เราก็มาถึงงานกันแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศคือแบบท่าทางจะสวยงามมากๆค่ะ แนมจากข้างนอก อันนี้เป็นหน้างานเนาะ เดี๋ยวเราตามเขาไปเบิ่งข้างในกันค่ะว่าบรรยากาศภายในงานสิเป็นจั่งไหนนะ แต่ว่าที่สำคัญคือตอนนี้แม่จ๋าสังเกตว่าคนเยอะมาก พอมาถึงหน้างานกะขอถ่ายรูปก่อนค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าคุณครูของน้องอเล็กนะคะ บอกว่าอเล็กไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสที่เวียนนากะถ่ายภาพสวยๆส่งมาให้คุณครูเบิ่งนำเด้อคุณครูอยากเห็นเพิ่นว่าก็เลยถ่ายภาพค่ะพี่น้องพอเข้ามาในงานแม่จ๋าก็สังเกตเห็นว่าร้านขายของฝากร้านขายของที่ระลึกต่างๆ คือบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นร้านที่เขาเจ้าขายเครื่องดื่มซะมากกว่านะคะ คนก็จะเดินหลายอยู่
Ich auch. Das Geister sind nur so
Das Geißlein.
เดินมาสะดุดตรงนี้ค่ะพี่น้องคือบรรยากาศดีวิวดีมากๆตรงนี้นะคะแล้วก็ร้านขายของกินของดื่มตรงนี้คือคนแน่นเลยนะคะแม่จ๋าคิดว่าน่าจะเป็นวิวที่ดีแล้วก็ส่วนมากร้านขายของฝากของที่ระลึกบ่ค่อยมีคนค่ะพี่น้องแต่ว่าร้านขายดื่มอะคนจะซื้อแนวมาดื่มร้อนๆแล้วก็แบบว่ายืนคุยกันอิหยังซะมากกว่านะคะ
Was? Kommt dann die Kinder hinten, die Kinder los?
เล่นไหมลูก จ้า
Was ist retten, mein Mann?
Nein, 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 nein.
เล่นไหมไม่เล่นเหรอ
Ah, ah.
โอเค อเล็กถ่ายมามาถ่ายรูปให้กับป้าป๋า สำหรับสนามเด็กเล่นก็จะพอมีที่ให้เด็กๆได้แล่นเล่นรีแลกซ์นู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องเล่นแบบนี้นะคะ กะน้องอเล็กก็คือแบบอยากให้เล่นอิหยังนั่นแหละต่างๆเพิ่นบ่เล่นค่ะบ่ว่าแต่คือตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่แล้วพาไปเที่ยวไสไปเล่นของเล่นประเภทแบบเนี้ยคือเพิ่นบ่มักเลยค่ะพี่น้องจักเป็นจั่งใดนะคะ
Eine Waffel mit Nougat bitte. Danke. Aber leider nicht animiert. Und ich die ganze Zeit meine Freundin. Oh, schön, ha, schaut das aus. So, schau. So hast du die Gabel. So hast du eine, okay. Du musst da mit der Hand auch essen. Iss mit der Hand, nimm's mit der Hand her, ist besser.
อร่อยไหม หอมดีเนาะ
Schokolade. Wie schmeckt die? Wie Chocolate oder was? Sicher gut.
หลังจากที่น้องอเล็กเพิ่นกินเสร็จแล้วนะคะเฮาก็ไปหาดื่มอิหยังอุ่นๆร้อนๆกันคนละแก้วนะคะแล้วก็กลับบ้านกันค่ะพี่น้องก็เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปตลาดคริสต์มาสหม้องใหม่ในเมืองเวียนนาค่ะจั่งใดก็มาติดตามกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอให้ FC ทุกคนนะคะจงมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะ